อ่ะก็ สวัสดีทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปของลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ปล่อยคืนนี้เลยนะครับ นะปล่อยให้เร็วเลย <laughs> ลาว HD วันนี้ผมหลุดนะครับก็ จับ แปดเก้า นะเขาออก หกสอง แปดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็คือเอา แปด ไปอยู่หลักร้อยนะครับอืมไม่มานะครับ แปดเจ็ดเจ็ด เบิ้ลนะ อืมมี เก้าสอง มี แปดสอง ออก หกสอง นะครับ ก็ อันนี้หลุดนะครับ ส่วนลาวสตาร์เข้านะครับ สองวันติดแล้วนะครับสำหรับ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วันนี้มา ตัวไหนนะครับ มาดูกัน หกสองอ้าวตัวเดียวกันกับลาว HD อืม ก็ออกไปที่ หกสอง เจ็ดสามศูนย์เนาะเข้าไหม ตัวเด่นมานะครับสาม ตัวเจาะอ้าวตัวเน้นด้วยนะครับสามศูนย์โอเค เจ็ดสามศูนย์นะครับสามเจ็ดสามศูนย์ สามตัวอุ้ยเกือบนะครับ อุ้ยถ้าใส่ศูนย์นี่ศูนย์สามเจ็ด สามตัวแตกนะครับก็ ใส่เก้านะครับ เป็นศูนย์แทน <laughs> ทีนี้มาดูของวันนี้ดีกว่านะครับสำหรับวัน ที่สิบเก้านะครับวันพุธ วันนี้ HD เอาเอาสูตรนี้ดีกว่านะ HD เนี่ย HD นี่สูตรเขาไม่นิ่งเลยนะครับก็คือ เวลาไหนสูตรไหนเดินดีก็จะเดินอยู่สองวันสามวันแล้วก็กระโดดไปอีกสูตรหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะจับยากนะครับ HD ไม่ขึ้นกับใคร <laughs> ด้วยประการทั้งปวงนะครับเออเหมือนรัฐบาลไทยจริงๆนะเนี่ย นะอยากจะเบิ้ลก็เบิ้ลเอาซะ <laughs> เด่นวันนี้นะครับก็คือสาม สี่นะครับ ตัวเจาะมีอะไรบ้างนะครับ มาพี่น้องมาเบิ้ลดีใช่ไหม สามสี่ สามห้า สามหก สามเก้า สี่ห้าสี่หก สี่เก้าสี่ศูนย์นะครับตัวเด่นก็จะมี สามสี่ สี่ห้าเนี่ยผมชอบพี่น้องนะครับ สามสี่ สี่ห้า สามหกนะครับ แล้วก็ สี่ หก อ่ะตรงนี้ นะครับ ก็ระวังเบิ้ลด้วย ถ้าเบิ้ลน่าจะเบิ้ลสี่หรือเปล่า สี่สี่ ตัวนี้นะครับสำหรับ เอ่อ hd นะครับ ส่วนลาวสตาร์ลาวสตาร์เขาจะเด่นไปที่นะครับ ลาวสตาร์เขาเด่นไปที่ สองสาม ตัวเจาะก็จะมี สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ แล้วก็ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ศูนย์สามเก้า วันนี้ออกเจ็ดสามศูนย์ นะให้ศูนย์สามเก้า นะ ตัวเน้นนะตัวเน้นก็จะมี เน้นอะไร เน้นสามเก้าเห็นไหม สามเก้า สองเก้านะครับ สามเก้า สองเก้า สองศูนย์ เนี่ย สามชุดเน้นผมนะครับ สองเก้า สองศูนย์ สามเก้า สามหก ตามนี้นะครับสำหรับ ใครที่ตามลาวสตาร์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอให้โชคดีมันๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ